มิสัพพโส อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตา
ครับเรียนเชิญท่านเจ้าของวันเกิดนะฮะทุกท่านเลยครับที่เตรียมประเคนนะฮะมานั่งรอก่อนนะครับเดี๋ยวกล่าวถวายทานก่อน อาจารย์ศรีลุงครับอีกที่หนึ่งครับ ครบยังเอ่ยครบแล้วนะฮะเดี๋ยว กล่าวทานพร้อมกันนะครับ <coughs> ทุกท่านเลยนะครับ กล่าวนโมสามจบพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิ มะยังพันเต ภัตตานิ สปาริวาลานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สปาริวาลานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร พร้อมทั้งบริวารเหล่านี้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ภัตตาหาร อีกทั้งบริวารเหล่านี้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข ของข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ ครับประเคนได้เลยครับ เอาละคราวนี้ก็กลับไปพร้อมกันเตรียมกรวดน้ำนะครับรับพรจากพระคุณเจ้านะครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา วิวัจจันตุสัพพะโล โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ที กายุโกภวะสัพพิติโย วิวัจจันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ที กายุโกภวะสัพพิติโย วิวัจจันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ที กายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลังสัพพพุทธา นุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆา นุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังเตนังรัตนานังอนุภาเวนะจตุราสีติสหัสสธัมมขันธานุภาเวนะปิฏกตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคา สัพเพเตภยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัฏฐวาสัพเพเตทุนนิมิตาสัพเพเตอวมังคลาวินาสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกพลวัฏโกวันนวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโรคภยาเวลาโสกาสันตุจุปัฏฐวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยสิทธิธนังลาภังโสติภะยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุติจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
พร้อมแล้วเดี๋ยวกราบพระพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ กราบสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิกราบ สวา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิกราบ เอาละครับจบ
ยันโตโห ธิยาโมเรสักยานังนันทิวั สโนเอวังสวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสิเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัปปะโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยตังพระมจาริสุปตากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิเตเตปทากินาปทากินานิกตวานรปันตเถปทากิเน
แข็งแล้วใจของเราก็สามารถพิจารณาได้ว่าสิ่งเหล่านี้แหละ มันเป็น รูปธรรมทั้งนามธรรม ที่ก่อให้เกิดวัฏฏะ คือความเกิดขึ้นมา เพราะความสัมพันธ์มั่นหมายของจิตนี่เอง อวิชชาคือความไม่รู้ นะซึ่งเรา มา ต้องเวียนว่ายมีความเกิดเป็นต้น ที่เกิดขึ้นมาแล้ว เราก็มาทนุบำรุงด้วยรูปเสียงกลิ่นรสให้เติบโตขึ้นมา มีร่างกายมีอายุเท่านั้น มีอายุเท่านี้ แต่อายุเท่านั้นอายุเท่านี้ มันไม่ใช่เลย นะ เป็นสิ่งที่ว่าคนที่เกิดมา 20 ปีเราใช้หมดไปแล้ว 20 ปี คนที่เกิดมา 30 ปี 40 ปี 50 ปี 60 ปี เราใช้ไปหมดแล้วนะ วันข้างหน้าที่เราจะย่างก้าวขึ้นไปไม่รู้ว่าเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นเนี่ย อันนี้ให้เรามีสติอยู่เสมอเสมอว่าสิ่งไหนที่จะเป็น ทรัพย์ภายในจิตใจของตัวเราให้เราได้เกาะเกี่ยวให้เราพึ่งพา เวลาเรา มีความทุกข์มีความเร่าร้อนใจ นี่เราก็ต้องหาหลัก สิ่งของภายนอกพระพุทธองค์บอกว่าไม่มีสิ่งอื่นใดเลย ที่จะเป็น ทรัพย์ภายในที่พอจะเป็นร่มบังแดดบังฝนได้ นอกจาก ธรรมะของพระพุทธองค์ที่ประกาศก้อง โลกนี้ไปแล้ว คือทำไมล่ะพระพุทธองค์ท่านประกาศไว้อริยสัจสี่ ทุกขัง อริยสัจจัง ท่านบอกว่าการเกิดขึ้นมาทั้งใด มีอายตนะ นะมีรูปร่างกายมีจิตใจแล้วให้พึงพิจารณา นะสัจธรรมทั้งสี่นี้ได้แก่ความทุกข์นะ ทุกข์ภายนอกก็ได้แก่ทุกข์กาย ทุกข์กายยังพอทนได้อย่างชาวนาเขาตากแดดตากฝน แต่ด้วยสติปัญญาความพึงพอใจของเขาย่อมมีความสุขใจในการที่เขาได้ทำนาอันนั้นมันเป็นอาชีพของเขา ไม่ว่าอาชีพอะไรต่างๆก็อยู่กับความพอใจต้องอาศัยกายนี้เป็นผู้ดิ้นรนบากบั่น แต่ตัวที่มันทุกข์มากนะ ที่พวกเราได้ พิจารณากันอย่างครูบาอาจารย์ท่านสอนว่า ทุกข์อะไรไม่เท่ากับทุกข์จิตทุกข์ใจของเราเลยเพราะทุกข์จิตทุกข์ใจนี้เราหาอะไรมาดับไม่ได้นอกจากศาสนธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ที่ท่านกล่าว ในไตรลักษณ์ คืออนิจจังทุกขังอนัตตา ถ้าเห็นสิ่งต่างๆแล้วไม่ว่าจะเป็น ของภายนอกก็ดีอารมณ์ต่างๆก็ดีที่แปรปรวนที่เราเกิดความทุกข์ขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็น ใจที่มันโลภะอยากได้ไม่ได้ดังใจเนี่ย หรือจะเป็นโทสะความโกรธความเกลียดใครในอารมณ์ต่างๆสิ่งเหล่านี้ถ้าเรามีสติแล้วเราเห็นความอนิจจังมันจะแปรเปลี่ยนจิตใจของเราไปเมื่อเรามีขันติความอดทนภายในจิตใจของตัวเราแล้วมันก็จะเกิดความเย็นสบายใจขึ้นมาเพราะอนิจจังมันควบคู่ไปสุขก็ไม่ยั่งยืนทุกข์ก็ไม่ยั่งยืนสิ่งต่างๆนี้ถ้าเราเห็นเรามีสติใน อนิจจังนี้เราจะมีสติอยู่ตลอดเวลาเลยเราจะสามารถรู้อารมณ์ภายในจิตใจของตัวเราได้สติตัวนั้นก็จะมั่นคงอยู่เพราะไตรลักษณญาณนี่แหละเป็นหนทางแห่งมรรคผลนิพพาน ไม่มีทางอื่นเลยถ้าเราไม่รู้จักคำว่าอนิจจัง ถ้าเรารู้จักคำว่าอนิจจังแค่คำเดียวแล้วมันเหมือนกับเราอยู่กับพระพุทธองค์ตลอดเวลาเพราะพระพุทธองค์เนี่ยท่านสอนหลักแห่งทางไตรลักษณ์คำสอนของท่านบอกเลยว่าทำไมเหรอ เป็นคำสอนของครั้งสุดท้ายก่อนปรินิพพานของพระพุทธองค์ท่านสอนไตรลักษณ์เลยอนิจจังทุกขังอนัตตาให้พวกเราที่มีชีวิตอยู่เกิดขึ้นมามีอัตภาพร่างกายแล้วไม่ว่าจะ อยู่ในชนชั้นใดก็ตามอยู่ในวัยไหนก็ตามที่มีความรู้ หูไม่หนวกตาไม่บอดพอจะรับรู้ธรรมะของพระพุทธองค์ได้ ท่านให้เห็นความเป็นอนิจจังนี่แหละเป็นหลักชัย เป็นหนทางเหมือนกับเราเดินทางนี่แหละ เราเดินทาง จะไปสู่จุดหมายคือบ้านคือเรือนเรา การไปสู่จุดหมายต้อง เดินทางไปเส้นนี้ลัดไปเส้นนี้เส้นนี้ใกล้ นี่ ตัวสติตัวปัญญานี่แหละจะเป็นทางกำหนดบอกแต่ทางที่เราจะไปนี้เป็นอนิจจังทั้งนั้นเลยไม่มีความเที่ยงนะ ความเที่ยงในที่นี้ไม่มีกายของเราก็ไม่เที่ยง ความนึกความคิดจิตใจของเราก็ไม่เที่ยง เนี่ย ไม่เที่ยงแล้วเป็นอะไรทีนี้ก็เป็นอนัตตา ร่างกายของเราก็เป็นอนัตตาทุกข์ที่เกิดขึ้นภายในจิตใจของเราก็เป็นอนัตตาสุขที่เกิดขึ้นภายในจิตใจก็ของเราก็เป็นอนัตตา นะ อนัตตาก็ไม่ใช่ของเขาของเรามันเป็นอนัตตาอยู่งั้นอันนี้เรียกว่า อนิจจังทุกขังอนัตตาทางไตรลักษณ์นะ เป็นทางเดินสู่มรรคผลนิพพานซึ่งพระพุทธองค์ท่านกล่าวไว้ ในธรรมจักรวัตนสูตรที่พอจะ ให้สาธุชนทั้งหลาย ได้เกิดแสงสว่างในธรรมะของพระพุทธองค์พระพุทธองค์ท่านกล่าวว่า คำสอนของเรานี้จะนำความสุขมาให้ทั้งกายทั้งใจกับผู้ที่ปฏิบัติตามศาสนธรรมของเรา เนี่ยท่านจึงได้ประกาศกล่าว ปัญญาก็ดี นะสมาธิก็ดี ศีลก็ดี สิ่งเหล่านี้นะเราพยายามพระพุทธองค์ท่านบอกว่าศีลอยู่ที่ไหนเนี่ย ก็อยู่ที่ใจอยู่ที่กายของเรานี่แหละนะ ตามตั้งแต่ว่าภูมิปัญญาของใครอย่างของปุถุชนนะซึ่งเรา อยากปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธองค์ ซึ่งประกอบด้วยครอบครัวเลี้ยงลูกมีสามีภรรยามีหน้าที่การงานที่จะหาเลี้ยง อาชีพต่างๆท่านก็ประกอบไปด้วยศีลห้าให้พึงเรารักษา มี การไม่พรากชีวิต จากสัตว์อื่นเนี่ย เป็นต้นเนี่ยปาณาติปาตาเนี่ยท่านก็ให้ เป็นถือจิตใจนี้ปฏิบัติเนี่ย บางคนเนี่ยท่านบอกว่าถือศีลถือศีลนี่อาตมาบอกว่าอย่าไปถือศีลเลยโยมมันหนัก เดี๋ยวโยมก็วาง ให้โยมปฏิบัติ นะ โยมปฏิบัติได้มากน้อยขนาดไหนโยมก็ค่อยทำไปศีลคือการพระพุทธองค์ท่านให้ปฏิบัติคือการลงมือให้จิตใจรับรู้รับทราบเนี่ยท่านกล่าวไว้นะ สัมมาทิฏฐิสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาสติสัมมาสมาธิ ท่านบอกว่าเป็น ปุถุชนแล้วพึงปฏิบัติธรรมเราตั้งตนอยู่อย่างไร ในการที่มีชีวิตอยู่หนึ่งสัมมาทิฏฐิ ให้มีความเห็นที่ชอบ สอง สัมมากัมมันโตตั้งตนอยู่ในที่ชอบ สามสัมมาวายาโมเนี่ยมีวาจาที่ชอบ ดำริที่ชอบมีอาชีพที่ชอบ มีตั้งสติไว้ที่ชอบ มีสมาธิเป็นที่ชอบเนี่ย ท่านกล่าวไว้อย่างนั้นนะเป็นมรรคแปด ของธรรมจักกังนะตัวไหนที่จะเป็น ตัวดำริขึ้นมาก็ใจเราดำริอยากรักษาศีลอยากสร้างคุณความงามความดีก็ภายในจิตใจของเรานี่เองที่ดำริให้มันเกิดขึ้นมีความรู้ขึ้นมานะสามารถ สร้างสติให้ตัวเอง